สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สองกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หัวข้อที่คุณเปลวให้เอาไว้คือลมบูรพาพัดมาที่ไทย เริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณเปลวถามว่ารู้จัก คำว่าหมาเร้ากันไหมครับ ถ้าไม่รู้จักเนี่ยก็คงจะเคยดูคลิปหมานอกรั้วกับในรั้วที่มันหึ่มแห่แล้วก็เห่ากระโชกใส่กันนะครับประมาณว่าอยากจะฟัดกันให้มันรู้ว่าหมาเป็นหมาไปข้างหนึ่งเลยแต่ว่าจนใจครับเพราะว่ารั้วกั้นอยู่ทำได้แค่แห่แห่แล้วก็เห่าสะบั้นใส่กันเท่านั้นแหละครับ แต่พอเปิดรั้วให้เนี่ยจากที่จะกัดกันให้ตายไปข้างหนึ่งก็กลับกลายเป็นการกระดิกหางแล้วก็คลางงิ้งงิ้งงิ้ง ให้กันและกันกลายเป็นศัตรูของศัตรูคือมิตรไปซะอย่างนั้นแหละครับ การเมืองมันก็เรื่องถมถุยก็ประมาณนั้นนะครับนอกจากจะน่าหนวกหูน่ารำคาญแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าคำว่าหมาเร้ากัน แต่สังคมนิยมจริตชอบนะครับ เผลอๆเนี่ยไปถือหางหมายุให้กัดกันด้วยซ้ำไปบ้านเมืองมันก็เป็นแบบนี้นะครับจึงไม่ต้องไปไหนกันละครับสนุกไปวันๆกับการกระตุกโซ่หมากันเล่นๆความจริงแล้วเนี่ยนะครับพลันที่สองราชอาณาจักรคือราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียฟื้นสัมพันธ์ณวันที่ซาอุเชิญนายกประยุทธ์ไปเยือน ตรงนั้น ถือว่าโอกาสมาฟ้าใหม่เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่มืดมิดมานานทุกด้านสามสิบสองปีคืนกลับสว่างใสจำรัดเจิดจ้า แล้วก็จำเริญขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่ก็น่าเสียดายครับ ความอิจฉาความริษยาเนี่ยมันบังตาบังใจนักการเมืองและก็นักล่มเมืองจนแยกแยะไม่ได้นะครับระหว่างประโยชน์ตนกับประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนก็กรรมนะครับ เป็นกรรมจากนักการเมืองบางคนนี่แหละครับที่ก่อเอาไว้แต่ว่าประเทศชาติและคนไทยทุกคนเนี่ยกลับจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมที่ไม่ได้ก่อนั้นแบบเต็มๆเลย อ่ะช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนนะครับเขาถือกันให้พูดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องที่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นก็มาดูเรื่องมงคลที่จะเกิดกับประเทศไทยแล้วก็คนไทยต่อจากนี้บ้างก็แล้วกันนะครับ สิ่งดีสิ่งมงคลมาจากทิศไหนบ้างอาจารย์สมเกียรติเนี่ยชี้ทิศเอาไว้เมื่อวานนี้ผมก็อาราธนามาทั้งกระบี่ ดังต่อไปนี้ครับ ใช้ชื่อผู้เขียนว่าสมเกียรติโอสถสภาหัวข้อคือจีนกับไทย เริ่มต้นอย่างนี้ครับ อาจารย์สมเกียรติบอกว่าหนึ่ง เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยก่อนจะมีโควิดช่วงตรุษจีนเนี่ยนะครับทางการจีนเขาขอให้รัฐบาลไทยอนุญาต ให้จีนเนี่ยเพิ่มเที่ยวบินมาเชียงใหม่วันละหนึ่งร้อยเที่ยวเพราะว่าคนจีนเนี่ยนิยมมากจนเครื่องบินไม่พอ สอง ตอนนี้จีนคิดวัคซีนใหม่ได้ผมก็มั่นใจว่าจีนเนี่ยจะผลิตและฉีดให้กับคนจีนครบทั้งหมดเข็มสามภายในปีนี้ปีหน้าก็หวังว่าคนจีนเนี่ยจะมาเที่ยวไทยมากมายเพราะว่าคงจะไม่ไปออสเตรเลียไม่ไปญี่ปุ่นไม่ไปอเมริกาไม่ไปแคนาดาไม่ไปยุโรปแล้วนะครับด้วยเหตุผลที่รู้ๆกันอยู่ครับ สามครับ เจอยุทธการตีเว่ยช่วยเจ้าของรัสเซียเข้าให้ย่านเอเชียก็น่าจะสงบดีนะครับ สี่คืออนาคตส่งออกของไทยดีมากพาณิชย์ก็ไวมาก ห้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเนี่ยลึกซึ้งมากคนเชื่อมกันด้วยใจแต่อ้วงนั้นมาจากตระกูลแต้ตระกูลใหญ่อันดับสิบสองของจีนด้วยแค่เชิญผู้นำตระกูลใหญ่มาไทยนี่ก็จะยกขบวนมาเที่ยวไทยกันหลายร้อยล้านคนเลยทีเดียวนะครับ การบินของไทยเราก็จะรุ่งโรจน์เหมือนเดิมเราทำได้ครับ หกครับ โชคดีที่คุณจุรินทร์เนี่ยไปเปิดการค้ากับมณฑลเมืองต่างๆเอาไว้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับอินเดียด้วยนะครับคุณจุรินทร์ก็ไหว้ไปเมื่อวานนี้แล้ว เจ็ดคณะของซาอุก็จะมาแล้วครับเตรียมงานทั้งสองฝ่ายดีมาก แปดเรื่องทางลาวเรื่องทางพม่าก็เรียบร้อยดีจีนประสานได้เรื่องดีๆกำลังกลับมาอีกเยอะแยะมากทีเดียว เก้าครับข่าวดีพิเศษเลยอันนี้คือการเสด็จไปทรงร่วมพิธีเปิดโอลิมปิกฤดูหนาวของกรมสมเด็จพระเทพนี่แหละครับที่จะเกิดคุณูปการใหญ่หลวงต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนและก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสันติภาพในโลกด้วยนะครับ ขอชื่นชมพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านและพระบรมวงศานุวงศ์เสมอมา ข่าวดีมีเพียบครับก็ขอให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง สวัสดีวันตรุษจีนนะครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคน ไม่ได้เป็นสสผมจึงมีเวลาคิดอ่านทำงานให้กับประเทศได้เยอะเลยแปลกทำไมอยากเป็นกันจัง ให้ผมวิ่งไหว้คนผมไม่เอาหรอกครับเสียเวลาคิดงานใหญ่เปล่าๆนี่แหละครับคุณเปรบอกว่าครับข่าวดีข่าวมงคลของไทยเนี่ยมาทางทิศตะวันออกของจีนแล้วก็ตะวันออกกลางก็คือซาอุดิอาระเบียนะครับรวมทั้งกลุ่มประเทศอิสลามนั่นเองทั้งเรื่องการค้าเรื่องการลงทุนทั้งด้านอุตสาหกรรมด้านการเกษตรด้านการท่องเที่ยวนั่นเราเคยคุยกันไปแล้วนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งต้องนับว่าสำคัญยิ่งยวดกับไทยมากๆและก็ ไม่ได้มองกันมากนักก็คือด้านของความมั่นคงเกี่ยวกับปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ถ้าจำที่ นายกแถลง รายงานกับประชาชนหลังจากที่กลับจากซาอุเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมได้ไหมครับ หนึ่งในเก้าด้านจากผลสำเร็จของการฟื้นสัมพันธ์ของสองราชอาณาจักรเนี่ยด้านที่หกมีเนื้อความดังนี้ครับ นายกบอกว่าด้านความมั่นคงซาอุดิอาระเบียถือเป็นประเทศอิสลามสายกลางที่มีอิทธิพลสูงในกรอบองค์การความร่วมมืออิสลามหรือว่า โอ ไอ ซี สามารถมีบทบาทช่วยส่งเสริมการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างยั่งยืนและตามแนวทางสันติสุข นอกจากนั้นยังสามารถมีความร่วมมือกันด้านข้อมูลข่าวสารความมั่นคงและการต่อต้านการก่อการร้ายได้อีกด้วย นายกบอกว่าอย่างนี้นะครับคุณเปลบอกว่าประเด็นนี้แหละครับ ปัญหายะลานราธิวาสปัตตานีสามจังหวัดภาคใต้ที่มีขบวนการพยายามจะแยกตัวและตั้งเป็นรัฐอิสระเนี่ยมันเป็นหนามในเนื้อที่ยากจะบ่งออกมาจนถึงบัดนี้นะครับ บ่งได้ไม่ได้หัวใจอยู่ที่ โอ ไอ ซี หรือว่าองค์การความร่วมมืออิสลาม Organization of Islamic Cooperation นี่แหละครับสำนักงานใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองเจดดานะครับมียูซุฟบินอามัดอาอูไรมีเป็นเลขาธิการใหญ่ โอ ไอ ซี เนี่ยจริงๆเราได้ยินมาตลอดแต่ว่าในภาคประชาชนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจบทบาทแล้วก็ความสำคัญของ โอ ไอ ซี เนี่ยน้อยมาก ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า โอ ไอ ซี นี่แหละครับที่จะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายปัญหาชายแดนใต้ได้โดยตรง เพราะว่า โอ ไอ ซี เป็นองค์การระหว่างรัฐบาลที่สำคัญที่สุดของโลกมุสลิมนะครับมีทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกเป็นสมาชิกอยู่ ประชากรโลกตอนนี้มีอยู่ เจ็ดพันสามร้อย ล้านคนในจำนวนนี้ร้อยละยี่สิบสองเนี่ยเป็นประชากรกลุ่มประเทศองค์การ โอ ไอ ซี นะครับประเทศไทยเราไม่ได้เป็นสมาชิกโดยตรงแต่เป็นประเภทประเทศผู้สังเกตการของ โอ ไอ ซี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีความพยายามครับที่จะแยกชายแดนใต้เนี่ยเป็นรัฐอิสระมานานแล้วนะครับแต่ที่พยายามยกปัญหาเข้าสู่เวทีระดับโลกพยายามให้ที่ประชุม โอ ไอ ซี เนี่ยสนับสนุนการแยกตัวเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่ประเทศมุสลิมเนี่ยเขาไม่ให้การสนับสนุนครับ เหตุที่ โอ ไอ ซี ไม่ยกระดับปัญหาชายแดนใต้เข้าสู่ที่ประชุมเนี่ยอันนี้ต้องชมรัฐบาลไทยแต่ละยุคกันเลยนะครับว่าเดินแต้มผ่านมิตรประเทศที่เป็นสมาชิก โอ ไอ ซี ได้อย่างยอดเยี่ยมก็สมแล้วครับที่โลกเนี่ยเขายกนิ้วให้ไทยในด้านของการเมืองระหว่างประเทศ คนละเรื่องเดียวกันกับ Chinese Talk ละกระมังนะครับคนละเรื่องกันคือทุกครั้งเนี่ยที่กลุ่มก่อการผลักดันให้เรื่องชายแดนใต้เข้าสู่ที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของ ห้าสิบเจ็ด ชาติสมาชิก โอ ไอ ซี ทีไรเนี่ยก็มีอันต้องถูกยับยั้งไปก่อนซะทุกที จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับที่ไทยเรา ได้รับการสนับสนุนให้เป็นประเทศผู้สังเกตการณ์นั่นแหละครับถึงได้มีโอกาสเข้าไปชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับที่ประชุมโดยตรงนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยก็ต้องชมกันเองนะครับไทยเรานี่แหมด้านวิเทศบายนี่เจ๋งที่สุดทั้งที่ไม่ได้เป็นสมาชิกแต่คลุกวงในเก่งครับเป็นสมาชิก โอ ไอ ซี ไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ไปเข้าทางองค์กรด้านเศรษฐกิจในเครือข่าย โอ ไอ ซี อย่างเช่นสภาหอการค้าอิสลามอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมหรือว่า ไอ ซี ซี ไอ เอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับสมาคมนักธุรกิจและอุตสาหกรรมไทยมุสลิมเนี่ยได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับ ไอ ซี ซี ไอ เอ ที่ว่านี้เป็นด้านส่งเสริมธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม นั่นหมายความว่าไทยจะขยายตลาดการค้าไปได้ในโลกมุสลิมในสินค้าอัญมณีสินค้าเครื่องประดับแล้วก็สินค้าแฟชั่นโดยเฉพาะด้านอาหารและสินค้าฮาลาล เพราะว่าการที่สถาบันมาตรฐานและมาตรวิทยาสำหรับประเทศอิสลามของ โอ ไอ ซี เนี่ยเขารับรองสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยก็เป็นสมาชิกล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเท่ากับว่าไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาหารฮาลาลแล้วก็สินค้าฮาลาลของโลกเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับโอกาสมันเปิดกว้างมากขนาดนี้นะครับซึ่งก็อยู่ที่เราคนไทยนี่แหละครับว่าจะใช้โอกาสนั้นไม่มากน้อยขนาดไหน ปัญหาชายแดนใต้เนี่ยก็ทำท่าว่าจะ smooth as silk แต่พอมาเกิดเหตุปล้นปืนค่ายทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในยุคทักษิณ แล้วตามมาด้วยการสังหารในมัสยิดกรือเซะปัตตานีและการสลายผู้ชุมนุมหน้าสภ.ตากใบนราธิวาสตายเป็นจำนวนมากนั่นแหละครับ ไอ้ทางที่ราบรื่นก็พลิกถลายลื่นกลายเป็นงานหนักของกระทรวงการต่างประเทศต้องไปปิดทองใต้ฐานพระกันใหม่อีกยกหนึ่ง ในการยับยั้ง โอ ไอ ซี มิให้มีมติยกระดับปัญหาใต้เข้าสู่ที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศสมาชิก ห้าสิบเจ็ด ชาติมุสลิมเนี่ยนะครับไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยพูดได้คำเดียวครับเละ ยาวนานกว่า สิบห้า ปีทีเดียวนะครับจนเมื่อ ยี่สิบหก มกราคมปี หกห้า ใน รายงานประชาชนของพลเอกประยุทธ์ในความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียถึงได้มีด้านที่หกนะครับที่ระบุว่าสามารถมีบทบาทช่วยส่งเสริมการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างยั่งยืนตามแนวทางสันติสุข เรื่องนี้ยาวครับแค่ขยุ่มมาคุยเนี่ยยังยืดไม่จบความเลยครับแต่ว่า จบก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามัน ดึกแล้วคุณขาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ